เท่าที่พี่เคยซื้อเขาเนี่ยนะคะเซตหนึ่งเนี่ยเขาก็ขายกันอยู่ที่ สามสิบ หรือ สี่สิบ บาท สังขยา หนึ่งกิโลเนี่ยนะคะเราได้ ยี่สิบ กระปุก ถ้าเราขายสัก สี่สิบ บาทเนี่ยค่ะเท่ากับได้ แปดร้อย กำไรดีกว่าทำกับข้าวอีกนะคะเนี่ยคุ้มไหมคะน้องๆ สวัสดีค่ะพี่ติ๊กจากร้านแสนสำราญนะคะ วันนี้ค่ะพี่ก็มีเมนูใหม่ที่จะมาแบ่งปันให้น้องๆนะคะ เพื่อนๆหรือพี่ๆเนี่ยนะคะจะเอาไปรับประทานกันที่บ้าน วันนี้ค่ะเมนูที่พี่จะสอนง่ายๆอะค่ะพี่จะสอนทำสังขยาจิ้มขนมปัง จะบอกว่าสูตรของพี่เนี่ยนะคะอร่อยแน่นอน พร้อมทั้งไม่มีแป้งเลยค่ะในสูตรที่พี่นำเสนอวันนี้นะคะจะสามารถที่จะทำสังขยาเนี่ยนะคะออกมาได้แล้วเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลด้วยสัดส่วนดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะเราก็จะทำการตอกไข่ก่อนเลยค่ะ คนไทยทำขนมอะค่ะเราจะมักจะใช้ไข่เป็ดเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยมันสีสวยนะคะแล้วก็ด้วยเนื้อสัมผัสของมันเนี่ยค่ะมันมีความคงรูปส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องผสมแป้งมันหรืออะไรเพื่อที่จะทำให้มันข้นนะคะเราไม่มีส่วนผสมของแป้งเลยแต่ขนมเนี่ยมันข้นได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเราใช้ไข่เป็ดด้วยไงคะผสมกับไข่ไก่นะคะตัวไข่เป็ดเนี่ยคือโครงสร้างเนื้อสัมผัสมันเนี่ยมันจะค่อนข้างหนาแน่นกว่าไข่ไก่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันเหนียวข้นเกาะตัวกันเนี่ยมากกว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะเราจะเอามือเนี่ยค่ะเข้าไปบีบมัน ให้น้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะมันละลาย ระหว่างที่เรากำลังบีบน้ำตาลปี๊บให้มันละลายอยู่เนี่ยนะคะพี่จะขึ้นราคาค่าใช้จ่ายว่าจำนวนอะไรเท่าไหร่เนี่ยนะคะอยู่ข้างใต้คลิปอันนี้นะคะน้องๆจะได้ไปคำนวณถูกเผื่อว่าจะไปทำขายค่ะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายเลยค่ะ พี่ก็โคนบี้บีบมันนะคะจนกระทั่งน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายละลายเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเลยค่ะเราก็จะใส่กะทิเลยค่ะที่จะได้หัวกะทิครึ่งโลเนี่ยนะคะมาจากที่จะต้อง ซื้อมะพร้าวขูดนะคะ สองกิโล ค่ะหลังจากที่กะทิละลายดีแล้วนะคะก็ใส่น้ำใบเตยเลยค่ะ เห็นไหมคะขั้นตอนการทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปกวนนะคะขนมเนี่ยค่ะมันจะให้เนื้อเนียนละเอียดเนี่ยเราควรกรองถ้ากรองด้วยผ้าขาวบางได้จะยิ่งดีมากเลยค่ะอันนี้วันนี้พี่ใช้อันนี้นะคะเป็นตะแกรงสำหรับกรองขนมโดยเฉพาะเดี๋ยวพี่จะทำการกรอง ครั้งที่หนึ่ง ค่ะตะกี้พี่กรองไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ค่ะพี่ก็จะมากรองครั้งที่สองนะคะเพื่อให้เนื้อสังขยาของเราเนี่ยนวลเนียนลุ่มนุ่มลิ้นเลยค่ะ ค่ะมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะให้เอาใบเตยเนี่ยค่ะสัก สี่ห้า ใบก็ได้ค่ะนะคะบิดค่ะบิดให้มันกลิ่นมันออกมาแล้วก็ต้มลงไปในน้ำเดือดนี่เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำที่มันเดือดเนี่ยนะคะมันจะส่งกลิ่นของใบเตยออกมาด้วยมันก็จะทำให้สังขยาของเราเนี่ยหอมกลิ่นใบเตยมากขึ้นด้วยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วค่ะเราก็เอาเอ่อหม้อที่เราใส่สังขยาที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปทำการกวนเลยค่ะถ้าน้องๆมาอยู่ที่นี่นะคะจะได้กลิ่นของ น้ำต้มใบเตยค่ะมันหอมขึ้นมาเลยทีนี้ต้องบอกงี้นิดนึงนะคะว่าเรากวนบนไอน้ำเลยเนี่ยนะคะหนึ่งจะต้องกวนอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ดูค่ะว่าขนมเนี่ยมันเริ่มเริ่มจะสุกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะสังเกตเห็นเองค่ะว่าสังขยาเนี่ยมันเริ่มสุกมันก็จะเริ่มจับตัวนะคะ พี่รวมต้นทุนให้แล้วคร่าวๆอะค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทหกสิบห้าสตางค์สังขยาที่เราทำได้ประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยนะคะสังขยาร้อยกรัมที่เราจะได้เนี่ยนะคะมีต้นทุนอยู่ที่ สิบสาม สิบสี่ บาทเท่าที่พี่เราเคยซื้อเขาเนี่ยนะคะว่าเซตหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบกรัมเขาก็ขายกันอยู่ที่ สามสิบ หรือ สี่สิบ บาทสังขยาหนึ่งกิโลเนี่ยนะคะเราได้ยี่สิบกระปุกถ้าเราขายสักสี่สิบ บาทเนี่ยค่ะเท่ากับได้แปดร้อยจริงๆขนมเนี่ยกำไรดีกว่ากำไรดีกว่าทำกับข้าวอีกนะคะเนี่ยคุ้มไหมคะน้องๆอร่อยด้วยราคาไม่แพงรับรองขายได้แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กวน มาได้สัก ห้าหก นาทีเนาะตะเกียนะคะตอนเราเทลงไปเนี่ยน้ำมันจะเขียวใสๆนะคะพอตอนที่มันจะเริ่มสุกนะคะเนื้อมันก็จะข้นขึ้นเรื่อยๆน้องๆคะหลังจากที่เรากวนมาจนสุกได้ที่แล้วนะคะตอนนี้พี่ก็ดับไฟแล้วค่ะวิธีที่จะทำให้สังขยาของเรานวลเนียนน่ากินง่ายๆเลยค่ะ ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าการปั่นนอกจากทำให้เนื้อมันเนียนละเอียดแล้วเนี่ยนะคะมันยังทำให้สังขยาของเราเนี่ยค่ะคลายความร้อนทำให้มันไม่สุกมากเกินไปนะคะ ปั่นเลยค่ะปั่นปั่นทั้งทั้งที่มันยังร้อนอยู่นะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ชอบมากที่สุดเลยค่ะตอนชิม เย็นอร่อยค่ะ ค่ะในที่สุดนะคะ ขนมปังจิ้มสังขยาใบเตยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ค่ะพี่มีลูกสาวคนใหม่ของพี่นะคะน้องกอล์ฟค่ะจากรายการเธอเที่ยวไทยและเสน่ห์ห้องเครื่องนะคะ ช่วยชิมแล้วบอกเขาหน่อยค่ะว่าสูตรที่พี่ทำเนี่ยมันอร่อยจริงหรือเปล่าน้องกอล์ฟ เป็นไงคะลูก
หอมอะค่ะ หนูชอบความข้นของเนื้อสังขยาที่มันดูกำลังมันกำลังพอดี หอมกลิ่นใบเตย หอมกลิ่นน้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมคะ มันใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วย
ใช่ค่ะ
อร่อยค่ะ เมื่อกี้ดูวิธีทำนั่งดูวิธีทำอยู่ทำไม่ยากด้วย รู้สึกว่าทำไม่ยาก
ทำไม่ยากค่ะน้องกอล์ฟชิมแล้วเนี่ยนะคะลูกสาวแม่ยืนยันว่าอร่อยแล้วนะคะ ก็คิดว่าน้องๆทางบ้านนะคะเอาลองกลับไปทำดูนะคะเป็นสูตรที่ไร้แป้งเหมาะกับคนยุคใหม่วันนี้แม่ก็ต้องขอบคุณลูกสาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ที่มาช่วยแม่ชิมนะคะมายืนยันความอร่อยของขนมให้แม่
เดี๋ยว ไหน ๆ มาแล้วขออนุญาตไว้อยู่เทปเดียวค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนสูตรอื่น ๆ ต่อได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะลูก
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอดู
นะคะ
คลิปต่อไป
โอเคค่ะ